สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางชุดล่างนะคะ ชุดล่าง 2 ตัวล่างแล้วก็หลักร้อยนะคะ ทุกคนหลักร้อยนะคะ เราก็จะมีสถิติให้ดูนะคะ หลักร้อยอาทิตย์ที่ผ่านมาไปเดินหลักสิบนะคะ 3 งวดติดมา กลับมาหลักร้อยอีกแล้วนะคะ มันกลับมาหลักร้อยของมันแหละ ลองดูเด้อ แต่ขอให้มันอยู่ล่างนะคะ ขอให้มันอยู่ล่าง แอดก็เลยทำเป็นเด่นล่างให้ FC ดูด้วยนะคะ จะได้เห็นกันเนาะทุกคนเนาะ เอามาดูกันเลยนะคะ แนวทางนะคะ ตำลาวของเรานะคะ ชุดนะคะ จับคู่ 2 ตัวล่างนะคะ แล้วก็หลักร้อยนะคะ ช่องของเรานะคะ ก็จะมีแนวทางบนเป็นบนล่างเป็นล่างให้นะคะ แต่ว่าพวกชุดเน้นนะคะ พวกชุดเน้นหรือว่าแต้มหรือว่าอะไรบางทีอย่างเงี้ยนะคะ จะอยู่ในชุดสรุปนะคะ บางท่านหลายๆท่านถามมาเนาะ บอกว่า โอ้ คือบ่เห็นนะ มันจะอยู่ในชุดสรุปนะคะ อยู่ในชุดสรุปเด้อทุกคนนะคะ ส่วนมากนะคะ คลิปหลายๆคลิปนะคะ จะรวมอยู่ในชุดสรุปนะคะ เพราะว่าหลายคลิปเกินนะคะ หลายแนวทางเหลือเกินนะคะ นี่ก็เข้าไปที่แต้ม 8 เนาะ แต้ม 8 ของเราก็เข้าไปนะคะ เข้าไปที่แต้ม 8 นะคะ ในชุดล่างของเรานะคะ เราจะใช้หลักร้อยนะคะ 10 ล่างหลักร้อย บางทีมันก็มาตัวกลับนะคะ จับคู่นะคะ โอ้ หลายงวดแล้ว 20 เท่าไหร่งวดจะ 30 งวดแล้วมั้งคะ เพิ่งหลุดแค่ครั้งเดียวนะคะ สำหรับชุดเต็มนะคะ ล่างนะคะ แต่ว่าบางทีมันมาตัวกลับนะคะ ทุกคน มันไม่ได้มาตรงตลอด เนี่ย ไอตัวเนี่ยมันมีปัญหา ไอหลักร้อยเนี่ยค่ะ มันจะไปหลักสิบนะคะ หลักสิบก็มาหลักร้อยนะคะ แต่งวดนี้ฟลุกนะคะ ก็แอดเน้นให้อยู่ 5 คู่เนาะ 1 2 3 4 5 นะคะ แอดก็คัดนะคะ แอดคัด 56 กับ 37 นะคะ 56 กับ 37 เนาะ คัดออกมาให้มันเหลือหน่อยที่สุดนะคะ คัด 56 กับ 37 นะคะ มันออกนะคะ มันออก 17 นะคะ ก็ตรงๆนะคะ ตรงๆเลย 1 2 3 4 ถ้าชุดคัดจริงๆนะคะ ชุดนี้กันตายนะคะ แต่ว่ามันก็ติดดับนะคะ ทุกคน มันก็ติดดับ แล้วก็มีชุดบนด้วยนะคะ นี่ ชุดบนอยู่ในชุดสรุปแน่นอนค่ะ ชุดบนนี่อยู่ในชุดสรุปนะคะ แล้วก็ 3 ตัวบนนะคะ เพราะว่าแอดทำไม่ทันแน่นอนเนาะ กำลังงมบนงมล่างอยู่ค่ะ มันต้องมีพวกแต้มพวกอะไรด้วยนะคะ มันก็เลยไม่ทันนะคะ ทุกคนก็เลยให้ดูชุดล่างไปก่อนนะคะ ให้เอาไปดูชุดล่างนี่นะคะ ชุดบนของเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ทุกคนจะเห็นแอดติ๊กไว้นะคะ มี 39 30 นะคะ 48 แล้วก็ 58 นะคะ แอดก็เลือก 58 แล้วก็ 49 นะคะ เลือก 58 49 เนาะ มันมา 39 <laughs> มันมา 39 นะคะ ก็อยู่ในชุดเน้นเลยนะคะ ชุดเน้นนะคะ นี่นะคะ แอดก็ติ๊กติ๊กไว้ให้นะคะ โอ้ ก็ถือว่าฟลุกนะคะ งวดนี้ก็แตกไปนะคะ เสียดายที่ไม่แตก จับ 4 ตัวไม่ได้เนาะ เสียดายนะคะ นี่เนาะ ก็ 3 ตัวนะคะ 3 ตัวตรงเต็มๆเลยนะคะ ทุกคน โอ้ นานๆทีค่ะ นานๆเข้าที อ่ะ ลองดูเด้อค่ะ นี่เราก็จะมีหลักร้อยนะคะ เอามาดูกันนะคะ นี่หลักร้อยของเรานะคะ ก็ออกไปเนาะ 17 17 แล้วก็ 39 นะคะ ออกสวยงามพระราม 8 นะคะ หลายๆท่านนะคะ ก็คงจะปังไป หลักร้อยหลานหลุดนะคะ หลักร้อยหลานหลุดเนาะ เป็น เป็น 7 มานะคะ 7 นี่เจ้าประจำนะคะ 7 นี่มาบ่อยได้หลักร้อยนะคะ ทุกคนก็เข้าไปนะคะ ดีใจด้วยเนาะนี่นะคะ เรามันอยู่ในชุดเน้นของเรานะคะ มันอยู่ในชุดเน้นของเรา เราก็เน้นได้นะคะ นี่นะคะ แต่ว่า 71 นะคะ 71 มันกอดคอกันมาแล้วนะคะ หลักร้อยกอดคอกันแล้วนะคะ หลักร้อยเริ่มจับกอดคอแล้วนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ หวยงวดนี่ละ งวดวันศุกร์นี่อาจจะกอดคอกันมาอีกนะคะ เอาช่วงไหนที่มันกอดคอกันมา มันจะมาติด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 กันนะคะ ทุกคน เอามาดูกันเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะมาดูแนวทางนะคะ ของงวดประจำวันที่ 8 นะคะ ให้ดูหลักร้อยก่อนเนาะ นี่นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ ทุกคน ชุดเต็มนะคะ หลักร้อยชุดเต็มของเราเนาะ แอดให้ไปที่ 1 2 3 นะคะ 4 5 6 นะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ชุดชนนะคะ 9 0 1 2 3 4 นะคะ ชุดชนนะคะ ชนกันนะคะ สองสูตรนี้ชนกันอยู่ที่ 1 2 3 4 จ้ะ มันจะติดดงติดดับอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ FC จะไปตัดเอาเองเลยนะคะ แอดเลือกเด่นขึ้นเลยนะคะ ทุกคน เด่น 1 2 3 4 นะคะ 1 2 3 4 นะคะ เราจะเลือกเน้นแค่ 3 ตัวนะคะ 3 ตัวก็ 1 2 3 นะคะ แต่ว่า 1 นะคะ 1 นี่วันพุธนะคะ ตามสถิตินะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด หลักร้อยมันยังไม่เดิน แม่นบ่ เบิ่งบ่แม่นข่อยเบิ่งผิด 1 นะคะ หลักร้อยมันยังไม่เดินนะคะ แอดก็เลยเน้นให้ไปที่ 2 3 นี่นะคะ หลักร้อยยังไม่เดินนะคะ อันนี้แอดเขียนผิดเนาะ หลักร้อยยังไม่มานะคะ วันพุธนี่ ยังค่ะ ยังไม่เดินนะคะ แต่ว่ามันเป็นเลขสูงเด้ มันจะแม่นบ่ ลองดูนะคะ แอดกลัวมันไปหลักสิบนะคะ ก็ลองดูก่อนนะคะ เราก็มีสถิติให้ดูนะคะ สถิติหลักร้อยนะคะ สถิติหลักร้อย อันนี้แอดเริ่มนับหนึ่งใหม่เนาะ 27 28 29 โอ้ ถ้ารวมอันนี้ด้วยก็จะเป็น 29 งวด 30 งวดแล้วเด้ จับคู่ล่างเพิ่งจะหลุดแค่งวดเดียวนะคะ เพิ่งจะจับไม่ได้แค่งวดเดียว เพราะว่าชุดเต็มเนาะ มันก็หลายตัวนะคะ ทุกคน มันก็เข้า บางทีมันก็เข้าชุดเต็ม เข้าตัวกลับนะคะ เน้นได้บ่อยอยู่นะคะ ชุดล่างนะคะ 30 งวดนะคะ หลุดแค่งวดเดียวเองนะคะ ชุดจับคู่นี่ ถ้านับจากตรงนี้ด้วยนะคะ หน้าเก่า 27 เนาะ หน้านี้อีก 3 นะคะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ มันจะกอดคอกันมาไหมนะคะ นี่นะคะ ทุกคน สถิติหลักร้อยนะคะ ก็ดูเอาเด้อค่ะ ติดดงติดดับอะไรก็ว่ากันไป แอดเน้นไปที่ 2 3 นะคะ แต่ก็มีโอกาสมาได้หมดนะคะ แสดงว่าหวยลงต่ำหรือเปล่านะคะ จะต่ำประกบสูงหรือว่ายังไงนะคะ ก็รอลุ้นกันนะคะ นี่สถิติหลักร้อยของเรานะคะ ถ้านับพวกนี้ด้วยนี่มันก็จะเป็น 30 งวดแล้ว แต่แอดเริ่มนับหนึ่งใหม่นี่ค่ะ จับคู่มีหลุดแค่งวดนี้งวดเดียวนะคะ นี่จับคู่นะคะ นี่จับคู่ชุดนี้นะคะ มีหลุดงวดวันที่ 15 กันยายนแค่งวดเดียวนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้มานะคะ จับคู่ชุดเต็มนะคะ หลุดแค่งวดเดียวนะคะ 29 งวด 30 งวดนะคะ หลุด 1 งวด จับคู่ค่ะ จับคู่เข้าดี เพราะว่ามันคู่ชุดใหญ่นะคะ มันจับคู่ชุดใหญ่มันก็เลยเข้าดีนะคะ ทุกคนนะคะ บางทีสูตรก็เข้าของมันไปละค่ะ แต่ว่าเราเน้นไม่ได้นะคะ FC ก็ลองเอาไปตัดกันเบิ่งเด้อ จะลองเอาไปตัดกันดูนะคะ เราก็หาตัวตัดพยายามคัดออกมาให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ ให้เหลือน้อยที่สุด แต่ถ้าฟันนี่ยังฟันยังไม่ค่อยได้นะคะ มีแต่เฉียด ให้ 7 ให้แอดวันนั้นแอดให้ 78 มันมาอะไรนะ มันมา 68 ให้ 94 มา 39 เออ เจ้าแม่ซุยค่ะ เจ้าแม่ซุย เจ้าแม่เสียด อันนี้นะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ แอดก็จะเก็บสถิติให้นะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้มันก็ไปหลัก 10 เนาะ เห็นบ่นี่ 8 มันก็ไปหลัก 10 ค่ะ มันเดินล่างอยู่นะคะ แต่มันบางทีมันสลับหลักหน่วยหลัก 10 นี่แหละค่ะ ปัญหาโลกแตกค่ะจ้ะ เอานี่เด้อ 1 2 3 4 5 6 นะคะ 1 2 3 4 5 6 เด่นล่างของเรานะคะ เด่นล่างของเราแอดจะเอาตัวนี้ทำเป็นเด่นล่างเลยนะคะ เข้าไม่เข้าก็รอลุ้นกันละค่ะ วันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ เอาวันศุกร์ว่าสันวันพุธ โอ้ย ไปทำบุญไหนกันเนาะนะคะ 15 ค่ำนะคะ เดือน 11 นะคะ เลขวันที่ก็สวยสวยนะคะ หวยบ่แม่นมันสิออก 11 อีหลีซะบ่เนาะ เนาะจ้ะเนาะ ประมาทบ่ได้เด้นี่ เอานี่นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เราจะใช้ตัวนี้มาเป็นไอ้นี่นะคะ นี่นะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ เอ้ย 1 2 3 4 นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ เป็นหลักหน่วย 10 ล่างนะคะ เป็น 10 หน่วยล่างนะคะ 10 หน่วยล่างนะคะ ทุกคน นี่ 10 หน่วยล่างค่ะ เป็น 10 หน่วยล่างเลยนะคะ นี่ 1 2 3 4 นะคะ แอดก็เอา 4 ตัวนี้แหละค่ะ มาทำเป็นเด่นล่างนะคะ นี่เอา 4 ตัวนี้แหละ 1 2 3 4 เอามาดูชุดจับคู่นะคะ ชุดจับคู่ของเรานะคะ ทุกคนนะคะ 2 ตัวล่างนะคะ ชุดเต็มนะคะ ทุกคน ชุดเต็มนะคะ 2 ตัวล่างเด้อค่ะ แต้มเติมนะคะ ต้องรอชุดสรุปเด้อ จะชุดสรุป ถ้าไอ้นี่แอดก็จะมีเวลาแอดก็จะนี่ให้นะคะ แต่ว่าขอทำชุดสรุปให้เสร็จก่อนนะคะ จะพยายามลงให้ได้เย็นวันนี้นะคะ เย็นวันนี้ลงให้นะคะ เพราะว่าตอนกลางคืน FC จะได้ดูกันเนาะ ตอนกลางวัน FC ทำงานนะคะ บางท่านก็ไม่ว่างมาดูเนาะ ตำลาวนะคะ วันพุธนะคะ วันพุธวันที่ 8 นะคะ ตุลาคม 2568 นะคะ ทุกคน ชุด 2 ตัวล่างชุดเต็มนะคะ นี่ชุดเต็มแบบนี้นะคะ เข้ามา 29 งวดแล้วนะคะ 29 งวดค่ะทุกคนนะคะ ชุดเต็มแบบนี้เลย เออ แต่ว่าตัดได้บ่ นั่นละปัญหาค่ะ โอ้ย ก็ตัดได้บ่อยอยู่เด้ 10 ล่างนะคะ 5 6 7 8 9 0 นะคะ หน่วยล่างนะคะ 1 2 3 4 5 6 เนาะทุกคนนะคะ เราก็ทำชุดเต็มก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะตัดออกมานะคะ ตัดตรงตัดแต้มตัดเอียงก็ว่ากันไปเนาะค่ะทุกคนเนาะ ตัดอิหยังอีกแล้ว ตัดเด่นค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ 51 52 53 54 55 56 นะคะ 61 62 63 64 65 66 นะคะ 71 72 73 74 75 76 81 82 83 84 85 86 นะคะ 91 92 93 94 95 96 นะคะ 01 02 03 04 05 06 นี่คือชุดเต็มของเรานะคะ ใครชอบด้วยก็จัดนะคะ แอดก็จะเน้นไปให้ที่ 1 2 3 4 ก่อนนะคะ แต่ว่า 4 มันติดดับหลักร้อยสูตรใหม่ของแอดนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ เราก็ติ๊กเด่นไว้ก่อนนะคะ ติ๊กเด่นไว้ก่อนเนาะ ติ๊กเด่นไว้ก่อนค่ะ ดับใครชอบก็ค่อยลุ้นเอานะคะ ตอนชุดสรุปเด้อ มีรวมดับรวมเด่นให้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ สวัสดีจ้า แม่ๆ สวัสดีจ้า โชคดีจ้า